สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
กลับไม่ทัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ พบกับหมวย Thanawan Panthachot ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเรานะคะ คุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณกวีเช้านี้เซ็ตร่วงลงมา สิบ จุดแล้วนะคะ หลังจากที่ขึ้นมาแรงติดต่อกันตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เมื่อวานจันทร์นี้นะคะเดี๋ยวมาดูดัชนีกันก่อนเลยนะคะ
<laughs> ครับ อ่าฮะ ใช่ครับ
เช้านี้ติดลบลงไปแล้วตอนนี้
ครับ
สิบจุดสามสอง จุดค่ะ คุณผู้ชมคะหรือประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบจุดแปดเก้า จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายในช่วงนาทีนี้เฉียด ห้าพัน ล้านบาทนะคะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ พี ที ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปตท.ตัวแม่ย่อลงไปเปอร์เซ็นต์กว่า Advance ได้เปลี่ยนแปลงที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ตอนนี้ขึ้นมานิดนึงค่ะ เอ เค อาร์ บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวของ เค ที บี เองก็ย่อตัวลงไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนภาพของดัชนีของบ้านเรานะคะ ในช่วงล่าสุดนี้นะคะ ที่ติดลบลงมา สิบ จุดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดค่ะ คุณกวีคะ ประเมินแล้วดูแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ คือ หนึ่งพันห้าร้อย จะรับอยู่ไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะยังรับอยู่รอบนี้เพราะว่าประเด็นบวกที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยยังยังพอมีอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ยังพอมีบ้างผมว่ามีเยอะเลยแหละโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนมกราคมมันจะมีทั้งประชุมธนาคารกลางยุโรป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาแน่นอนด้วยเงินเฟ้อที่ติดลบหรือจริงๆเขาเรียกว่าเงินเฟ้อแหละนะครับในธนาในยุโรปเนี่ยผมเชื่อว่าธนาคารกลางยุโรปเองคงต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับหรือว่าอัดฉีดสภาพคล่องค่อนข้างแรงเข้ามาซึ่งอันนั้นก็เป็นประเด็นที่อาจจะมีการเก็งกำไรกันแล้วก็เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็น่าจะออกมาในเชิงของการที่จะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อีกระยะหนึ่งผมว่าคำว่าระยะหนึ่งเนี่ยมันก็ส่อให้เห็นว่าอาจจะไม่เพิ่มขึ้นอีกนานนะครับใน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 มุมมองของนักวิเคราะห์ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นประเด็นบวกที่รออยู่ข้างหน้าในประเด็นต่างประเทศส่วนประเด็นในประเทศก็ต้องยอมรับว่าคือเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับรถไฟฟ้าที่จะมีการประมูลการประมูล
ค่ะ
สี่จี นะครับความคืบหน้าในเรื่องของโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ digital economy ที่ก็เงียบกันไปพักหนึ่งนะครับก็คาดว่าจะกลับมาพวกนี้ครับมันก็น่าจะทำให้เป็นภาพที่เป็นบวกที่รออยู่ข้างหน้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามแน่นอนครับวันนี้ตลาดหุ้นได้ปัจจัยลบเรื่องเดียวเองจริงๆคือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับซึ่งจริงๆถ้าคุยกันในรายละเอียดเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยเราคุยกันได้อีกนานเลยว่าราคาน้ำมันจะลงไปที่เท่าไหร่
น่าจะยังไม่เห็นจุด bottom ใช่ไหมคะ
ยังไม่เห็นจุด bottom จริงๆที่ที่ทางเราวิเคราะห์เองเราก็ดูจากข้อมูลที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเอามุมมองว่า ราคาน้ำมันระดับใดที่จะหยุดการเจริญเติบโตของ
ค่ะ
shale gas ก็คือ shale gas ที่ตอนนี้กำลังพุ่ง
ค่ะ
เป็นดาวรุ่งในปัจจุบันทั้งในประเทศจีนแล้วก็ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ว่ามันมาแรงแน่แล้วมันมาแรงจริงๆแรงจนโอเปกเนี่ยต้องเข้ามาใช้วิธีการดันราคาน้ำมันลงเพื่อให้ shale gas เนี่ยโตได้ช้าลง
สู้กันแบบนี้เลยนะคะ
ใช่สู้กันแบบนี้เลยนั่นหมายถึงว่าราคาน้ำมันถ้าจะลงเองจริงๆเนี่ยขนาดไหนจึงทำให้ shale gas หยุดก็ต้องดูที่ต้นทุนของ shale gas
เท่าไหร่คะ
ก็น่าจะหยุดที่ประมาณสามสิบเหรียญ per barrel เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่สี่สิบกว่าผมไม่คิดว่าจะลงไปที่สามสิบอยู่ในระยะเวลานานเพราะว่าโอเปกเองก็แย่
แต่อาจจะมีโอกาสเป็นทดสอบไหม
แต่โอกาสเราไปทดสอบใน range ของ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญ per barrel ได้เพื่อเพื่อบอกว่าเพื่อบอกตลาด shale gas ว่าวันนี้มีความเสี่ยงในการที่จะคุณจะผลิต shale gas นะถ้าคุณจะผลิตมากผมก็ดันคุณลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ผลิตแต่พอประมาณพอให้อยู่ด้วยกันได้ให้ต่างคนต่างรักษา
ค่ะ
Market Share ในระดับนี้
ค่ะ
shale gas โตไปได้น้ำมันก็โตได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าโอเปกอยากจะส่งข้อมูลออกไปแต่มันก็ทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานแน่นอนวันนี้ยังไม่มีใครปรับราคาหรือปรับกำไรของ
ค่ะ
หุ้นกลุ่มพลังงานลง
ทั้งกลุ่มลงค่ะ
เนื่องจากว่ายังเชื่อว่าเดี๋ยวปีนี้ทุกคนยังมองเจ็ดสิบเหรียญอยู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนมกราคมเนี่ยผมว่ายังไงไงก็ไม่น่าเกินห้าสิบเหรียญนั่นหมายถึงว่าถ้ามกราผ่านไปแล้วยังอยู่ใน range ของ สี่สิบถึงห้าสิบ หรืออาจจะลงไปที่สามสิบเหรียญ per barrel
ค่ะ
จะกดดันให้หุ้นกลุ่มพลังงานถูกปรับประมาณการลงแล้วก็กำไรจดทะเบียนของปีนี้ของทั้งปีของตลาดหุ้นไทยอาจจะลงจากเดิมที่มองกันว่า สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ อาจจะลงมาเหลือประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เองมันก็จะทำให้เป็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยแต่แน่นอนครับหุ้นกลุ่มพลังงานลงมันก็สะท้อนว่าหุ้นจะมีหุ้นกลุ่มอื่นเข้ามาทดแทนนั่นคือสิ่งที่มาว่าทำไมผมคิดว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือถ้าต่ำกว่านั้นผมก็คิดว่าเป็นโอกาสในการทยอยซื้ออยู่ดีเพราะว่าปลายปีที่แล้ววันสุดท้ายของปีผมบอกแล้วว่าเป็นช่วงที่น่าซื้อสะสมที่สุดก็คือช่วงต้นเดือนมกราว่าโอกาสดัชนีหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ลงไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มีโอกาสได้เห็นซึ่งเป็นโอกาสในการซื้ออันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ซื้อแล้วก็ถือต่อไปได้เพราะว่าผมเชื่อว่าจากนี้จนถึงประมาณต้นไตรมาสปลายไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราน่าจะยังเห็นดัชนีมีโอกาสขึ้นทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดจากข่าวดีที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะส่วนแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะแข็งแกร่งนะคะ
น่าจะแข็งแกร่งน่าจะรับอยู่
ค่ะอันนี้เป็นกรอบใหญ่หน่อย หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย นะคะในระยะสั้นนะคะกรอบจำกัดประมาณไหนคะ
อ่า ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดอันนี้เป็นแนวรับหนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดก็เป็นจุดที่รอลุ้นรอลุ้นเด้งแถวนั้นนะครับโดยมีจุด
หนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดเป็นแนวรับค่ะ ค่ะ ด้านบนล่ะคะ
stop loss ไปแถว หนึ่งพันห้าร้อย จุด
ค่ะ
ด้านบนก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุด
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า จุดนะคะเรื่องของกลุ่มพลังงานนะคะยังไม่จบง่ายๆค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยประเด็นนี้กันต่อนะคะรวมไปถึงการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนรายพอร์ตนะคะกับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ
ใช่ครับ
Stop Loss ค่ะช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมนะคะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกันคุณผู้ชมคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะช่วงที่เรารอสายช่วงนี้จะมาดูหุ้นเด่นแนะนำแล้วก็มารีวิวดูภาพกลุ่มพลังงานกันหน่อยนะคะเพราะว่าความเสี่ยงของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังจะลงต่อหาจุดต่ำสุดยังไม่ได้นั้นอาจจะเป็นความเสี่ยงกดดันหุ้นในกลุ่มพลังงานแล้วก็ เซ็ต Index ไทยด้วยนะคะอย่างนี้เองนะคะถ้าถ้าดูในส่วนของการลงทุนหุ้นที่พอที่จะได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยเราพอที่จะเข้าไปลงทุนได้ไหมคะ
ครับ อืม ครับ อ่าคราวนี้กลับมาเมื่อกี้นี้เราพูดความความน่ากลัวของราคาน้ำมันนะครับหลายคนก็บอกโอ้ยตกใจว่าเดี๋ยวหุ้นกลุ่มพลังงานเดี๋ยว
ค่ะ
เซ็ต Index จะลงเดี๋ยวกำไรของบริษัทจดทะเบียนจะลงแต่จริงๆแล้วในมุมมองที่เป็นบวกมันก็ยังพอมองได้ว่าราคาน้ำมันลงเนี่ยจริงๆมันกดดันเงินเฟ้อน้อยลงมันทำให้โลกเนี่ยสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายทางการเงินผ่านนโยบายทางการคลังได้อย่างสบายโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินฝืด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็จะมีหุ้นที่หลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมเลยทีเดียวจะบอกว่าหุ้นกลุ่มพลังงานลบแต่หุ้นอีกที่เหลือได้ประเด็นบวกจากเรื่องราคาน้ำมันทั้งสิ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันสูงที่สุดคือกลุ่มขนส่ง
กลุ่มขนส่งนะคะ
กลุ่มขนส่งกลุ่มประมงนี่อันดับสอง
กลุ่มประมงตามมาค่ะ
กลุ่มพวกรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้าง
อสังหาริมทรัพย์ค้าปลีก
อสังหาริมทรัพย์ ค้าปลีก
นะครับส่วนผู้ลงทุนกลุ่ม ไอ ซี ที ไม่เกี่ยว <laughs> ว่าเขาไม่อันนั้นไม่ใช่น้ำมันนะฮะอันนี้ก็หลายกลุ่มกลุ่มที่ได้ประโยชน์พวกนี้คือได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์โดยตรงที่สุดคือขนส่งแน่ๆเพราะฉะนั้นเลยเราเลยคิดว่าหุ้นในกลุ่มนี้ยังคงที่จะถ้าราคาน้ำมันลงต่อหุ้นกลุ่มนี้ยังคงได้ประโยชน์อยู่ก็เลยเลือก
ค่ะหลายกลุ่มเหมือนกันนะคะนี่ก็จะห้ากลุ่มแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอ เอ วี
เอ เอ วี สายการบินนะคะ
เป็นสายการบินเป็นหุ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ราคาพื้นฐานที่เราทำไว้เนี่ยที่
ค่ะ
หกจุดห้า บาท
ค่ะ
วันนี้ยังไม่ถึง ห้า บาทเลยสาเหตุที่เรามองเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือ เอ เอ วี เนี่ยได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันเต็มๆเนื่องจากว่าเขายังไม่ได้มีการ adjust เรื่องของคือเขาไม่ได้ hedge ราคาน้ำมันเยอะมากประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคาน้ำมันลงเนี่ยเขาได้ประโยชน์สูงสุด เข้าสู่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับไตรมาสที่สี่กับไตรมาสที่หนึ่งนะครับซึ่งก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของกำไรที่จะเพิ่มขึ้นทั้งจากราคาน้ำมันและก็รายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นไตรมาสสี่กำไรของเขาจะสูงที่สุดในปีนะครับและก็จะทำให้กำไรทั้งปีเป็นบวกจากเดิมที่ขาดทุนในช่วงเก้าเดือนแรกของปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไตรมาสหนึ่งกำไรก็ยังคงโตต่อเนื่องนะครับจากเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นจำนวนเที่ยวบินที่มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เรามองว่า
ค่ะ
เอ เอ วี เนี่ยจะได้ประโยชน์เรื่องของราคาน้ำมันเต็มที่นะครับ
ค่ะมาดู
ก็เลยเลือกตัวเนี้ยเป็นคำแนะนำซื้อนะครับ
ดูดูกราฟกันหน่อยได้ไหมคะ เอ เอ วี ตอนนี้ สี่จุดเจ็ดศูนย์ จริงๆก็ไต่ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่เขาไต่ขึ้นมาแล้วแล้วก็กำลังพยายามจะ test high เดิมอยู่ที่แถวตรงนี้ซึ่งผมมองมีความรู้สึกว่าโอกาสที่จะเห็น
ค่ะ
high เดิมตรงนี้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ตัว high เดิมของเขาเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ
ตัวของ เอ เอ วี นะคะก็จริงๆนะคะ
high เดิมอยู่ สี่จุดแปดสองอ่าสี่จุดเก้าสี่นะครับ
สี่จุดแปดสอง สี่จุดเก้าสี่ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่า หกจุดห้า
หกจุดห้า ปีห้าแปดนี้นะคะ
ใช่ครับ high เดิมอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ ซึ่งมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบได้เพียงแต่ว่าจุด stop loss เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับจุด stop loss ของเขาเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ สี่จุดสองสี่ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้มีจุด
ค่ะ
stop loss ที่ค่อนข้างไกลหลายคนก็กลัวในแง่ของการเก็งกำไรแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือทนแกว่งถ้ามองในแง่ของเทรนด์ของตัวหุ้นเองก็เป็นในเทรนด์ขาขึ้น
ค่ะ สี่จุดสองสี่
ยิ่งถ้าทะลุ สี่จุดเก้าสี่ เนี่ยมันก็จะเป็นการทำ higher high ขึ้นมาทันทีนะครับโอกาสที่เราจะเห็นที่หุ้นจะทำ new high ขึ้นไปต่อมันก็มีความเป็นไปได้ผมว่าหุ้นตัวนี้ผมว่าไตรมาสหนึ่งมีโอกาสลุ้นห้าบาทอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะแล้วตัวอื่นๆในสายการบินล่ะคะ
บางตัว hedge ไว้เยอะ
ค่ะ
นะครับนกแอร์นี่ hedge ไว้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบในเรื่องของความถูกเนี่ยถ้าดูในแง่ของความถูกในเรื่องของ
ค่ะ
valuation เนี่ย อี วี per EBITDA
ค่ะ
มันก็จะเห็นว่าตัว เอ เอ วี เนี่ยมี enterprise value to EBITDA เนี่ยต่ำที่สุด จริง ๆ ในสายการบินเนี่ยเขาใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่า พี อี ก็สำคัญ พี อีไม่ใช่สำคัญ
ค่ะ
พี อี ก็ก็ก็กลับมาให้ความสำคัญเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าเดิมทีเดียวเนี่ยตัวนี้
ค่ะ
พี อี เทรดสูงมาก เนื่องจากว่ากำไรเขาน้อยมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่าเก้าเดือนแรกเนี่ยขาดทุน ไตรมาสสี่ต่อให้กลับมากำไรยังไงเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย พี อี ก็จะสูงมาก
ค่ะ
แต่กำไรปีเนี้ยนะจะทำให้ พี อี ของ เอ เอ วี ลงมาเหลือประมาณ สิบห้า เท่า ซึ่งมันก็จะลงมาจากโอ้โห เป็นพูดง่ายๆเป็นร้อยๆเท่าอะฮะลงมาเหลือ
ค่ะ
สิบห้า เท่า ก็เป็น พี อี ที่ลดลงมาค่อนข้างเยอะ และเทียบ พี อี จี ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะโตของเขาปีนี้จะโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่า พี อี เนี่ยประมาณ สิบห้า เท่า เพราะฉะนั้น พี อี จี ถ้าเรามองในแง่ของการเก็งกำไรเลยเนี่ย พี อี จี ก็จะต่ำพูดง่ายๆคือ ศูนย์จุดหนึ่งเท่า
อันนี้คือ เอ เอ วี นะคะ
เอ เอ วีพี
ค่ะ
อี จี โดยธรรมชาติเนี่ยหนึ่งเท่าเนี่ยถือว่าต่ำกว่าหนึ่งเท่าเนี่ยถือว่าต่ำแล้ว
ต่ำแล้ว
แต่นี่เขาจะ
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าซึ่งซึ่งต่ำมาก
เพราะฉะนั้น เหมาะกับการลงทุนในระยะกลางหน่อย
ในระยะกลางถึงยาวด้วยนะครับผมบอกว่าไตรมาสที่หนึ่งก็เป็นไตรมาสที่ดีสำหรับตัว
ค่ะ
เอ เอวีนะครับ
เพราะฉะนั้นตั้งจุด stop loss สำหรับคนที่ trading
ทนแกว่งได้ก็ทนไม่ต้องไม่ต้องกังวลลงมาก็มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อได้อีกด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะลงยากครับเพราะว่าประเด็นบวกที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ไม่เลือกสายการบินอื่นๆอย่างนกแอร์ก็โดย valuation แล้ว เอ เอ วี ดีกว่าการบินไทยเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
hedge น้ำมันไว้เยอะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันไม่มากนะครับส่วน
ค่ะ
บี เอ เนี่ยผมยังไม่ได้วิเคราะห์
อืม
ก็เลยไม่กล้าฟันธงเท่าไหร่นะครับก็เลยมองไปที่
ค่ะ
เอ เอ วี เพราะว่าเขามีเที่ยวบินค่อนข้างหลากหลาย
เอ เอ วี การกลับมาซื้อหุ้นของผู้บริหารนี่มีส่วนด้วยไหมคะ
ก็ก็มีส่วนเรียกความมั่นใจนะครับมีส่วนเรียกความมั่นใจกลับคืนมาเหมือนกันแต่พูดจริงๆนะครับผู้บริหารเนี่ยถึงแม้ตอนนี้ก่อนที่เขาจะขายไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคือขายตอน
ค่ะ
ไอ พี โอ อันนั้นขายด้วยเหตุเงื่อนไขที่ต้องขายเพราะว่าเขาเขียนในหนังสือชี้ชวนแล้วสองก็คือขายเพื่อที่ไปซื้อ Air Asia X
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นสายการบินแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ตัว Air Asia เนี่ยได้ประโยชน์จาก Air Asia X
ค่ะ
เพราะ Air Asia X เนี่ยจะเป็น long haul ไม่ใช่มอง medium haul คือ
ค่ะ
บินญี่ปุ่นบินเกาหลี แล้วก็นำคนจากญี่ปุ่นจากเกาหลีเนี่ยเข้าไทยแล้วมาบิน Air Asia X ต่อซึ่งเป็น short haul นะฮะอันนี้ก็ได้ประโยชน์ต่อเนื่องซึ่งกันและกัน ผมว่าเป็น strategy ที่ดีนะครับสำหรับตัวผู้บริหารที่มีการเข้าไปถือใน
ค่ะ
Air Asia X อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะอ่าเป็นแนะนำเป็นตัวของ เอ เอ วี นะคะดูโดดเด่นค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้เปิดสายไปที่สายของคุณภัทราวดีก่อนนะคะ สายแรกค่ะ คุณภัทราวดีเชิญ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พอดีเอ่อเคยมีหุ้น พี ที ซี นะคะ แต่ว่าขาดทุนแต่ว่าก็ขายไปแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมัน rebound ขึ้นมาหน่อยก็ขายไป แล้วตอนนี้คิดว่าจะถามว่าจะซื้อกลับมารับใหม่อีกจะดูราคาที่ประมาณสักห้าสิบหรือห้าสิบต้นๆได้ไหมคะ
ค่ะ
ช่วยวิเคราะห์อีกนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
S S A T ค่ะ ตัว แซด เอ่อไม่ทราบว่าถ้าเราลงทุน
อ่ะเดี๋ยวขอตัวพี ที ทีจี ซี ก่อนตัวเดียวแล้วกันนะคะเวลาจำกัดค่ะ
โอเคโอเค
ต้องขออภัยด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ
ถ้าราคาน้ำมันคือจริงๆเนี่ยระยะสั้นๆเนี่ยมันดูเหมือนจะพยายามจะทำ
มาดู ค่ะ
higher high กับ lower low อยู่ถ้าสังเกตถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับตัวนี้คือ
ค่ะ
lower higher low แล้วตรงนี้คือ higher high แล้วถ้ามาดูเทรนด์ตรงนี้ก็คือ ว่าเทรนด์ได้ไหมหนอ
ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนเอ่อ พี ที จี ซี ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เนี่ยฮะเนี่ยเขาพยายามพยายามทำเทรนอยู่ตรงนี้แนวรับอยู่ที่แถวประมาณห้าสิบเอ็ดนะครับอยู่แถวประมาณห้าสิบเอ็ดนิดๆนะครับซึ่งเป็นเป็นเป็นเทรนแนวรับตรงนี้อยู่นะครับอุ้ย
ค่ะ
มันไปนู่นแล้ว ผมก็ไม่ค่อยถนัดโปรแกรมนี้ต้องขอโทษทีนะครับ
ค่ะ คุณกวีคะ
<laughs> อ่าไม่เป็นไร
แล้วอย่างนี้คือโอกาสของของการซื้อเพิ่มนี่เราคือรอได้ไหมคะห้าคือถ้าเกิดยังคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันจะยังลงต่อข่าวของการลดการประมาณการราคาน้ำมันของคอนเซนแซสอาจจะยังมี
แต่ ถ้าถามใน ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
แบบนี้คือเราต้องรออีกไหมคะเพราะว่ามันจะลงอีกไหมคะห้าสิบบาทจะรับไหวไหมคะ
เป็นเป็นไปได้ว่าอย่างเงี้ยฮะพูดจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ดูตรงแถวโลแถวห้าสิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ถ้าโลห้าสิบเอ็ดบาทเนี่ยอาการของวอลลุ่มไม่เข้าไม่เข้ามาแถวห้าสิบเอ็ดบาทเนี่ยให้ระมัดระวังว่ามันจะกลับมาเป็นขาลงอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยใครมีอยู่เนี่ยห้าสิบเอ็ดบาทก็เป็นจุด
ค่ะ
stop loss อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับในแง่ของการเก็งกำไรหรือคนที่มีอยู่
คนตั้งรับรอใช่ไหมคะ
แล้วก็ควรตั้งรับรอหรือจริงๆแล้วไม่ควรเล่น
ค่ะ
เอาเงี้ยฮะเพราะว่าถ้าผมจะเล่นหุ้นกลุ่มนี้นะถ้าผมจะเล่นหุ้นกลุ่ม พี ที ที จี ซี เนี่ยยังไงก็เราก็ขายขาดทุนไปแล้วเนี่ยผมว่าเราเราเราลองไปเข้ากลุ่มที่ตรงกันข้ามกับ A ไปเข้า พี ที จี ซี เลยไปคือไปเข้าการบินไปเลยหรือไปเข้ารับเหมาก่อสร้างไปเลย
เออ ค่ะที่ได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมัน
ได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันเพราะว่าถ้าเราว่าเราคาดว่าราคาน้ำมันลงเนี่ย จี ซี จะโดนหนัก
ค่ะ
เรื่องสต็อกน้ำมันในเรื่องหนึ่งเรื่องราคาสินค้าปิโตรเคมีซึ่งตัว spread เนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะโอเคแต่ราคามันลงเนี่ยทำให้ไอตัว
ค่ะ
top top line ของเขาเนี่ยมีการปรับตัวลดลงด้วยอาจจะยิ่งทำให้ พี ที จี ซี เนี่ยมีกำไรลดลงและนักวิเคราะห์มีโอกาสปรับประมาณการลงถ้าใครตามบทวิเคราะห์จริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า consensus มีการปรับลดประมาณการ พี ที ที จี ซี ลงมาเป็น สี่ห้า สัปดาห์ติดละ
ค่ะ
ยังไม่ยอมหยุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าถ้าลงมาจะให้รับผมว่าอย่ารับเลยดีกว่า
อืม ค่ะถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆขอขอดูปตทสผกับตัวแม่ให้สั้นๆอีกนิดได้ไหมคะ
ไปมองหาหุ้นกลุ่มอื่น ใช่ ปตทสผ
มาที่สผก่อนเลยนะคะ พี ที จี จี คือสรุปแล้วก็ถ้าจะรับจริงๆรอหรือเลี่ยงดีกว่านะคะ
อย่าเพิ่งรับ ภาพภาพของปตทกับ พี ที จี ซี ก็จะเหมือนกันคือพยายามพยายามที่จะทำแนวยกจุดสูงสุดขึ้นไปเหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ ยกจุดสูงสุด คือพยายามที่จะยกโลขึ้นมาแบบนั้นแต่
ใช่แต่สิ่งที่เรากังวลอยู่ก็คือว่า ตอนนี้มันมันมันจะมีแนวมันจะมีแนวรับอยู่ข้างล่างตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งเราเกรงว่าจะรับอยู่หรือเปล่าแถวประมาณสามร้อยสิบบาทนะครับตรงสามร้อยสิบบาทซึ่งมันจะทนแกว่งได้แรงเหมือนกันนะครับจากสามร้อยยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นดูที่แนวรับสามร้อยสิบบาทแล้วถ้าสามร้อยสิบบาทสมมติถ้าเรารับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอกาสที่
ค่ะ
ใช้จุด stop loss เนี่ย นะครับ
ค่ะ
ใช้จุด stop loss เนี่ยแถวประมาณสามร้อยหกบาทเป็นจุด stop loss นะครับถ้าเราจะเล่นปตท.
ค่ะ
ลุ้นกันที่ถ้าจะมองว่า สามร้อยสิบ บาทซื้อ แล้วใช้ สามร้อยหก บาทเป็นจุด stop loss อย่างนี้ยังพอลุ้นพูดง่ายๆอย่างน้อยมี
อืม
stop loss เอาไว้แล้วลุ้นว่ามันจะเด้งจากแนวรับขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้สำหรับปตทแต่ว่าก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าราคาน้ำมันมีโอกาสปรับลดลงต่อ ผมกลัวว่าการที่ทำไอ้เทรนด์ higher high lower low ตรงนี้เนี่ยกลัวจะเป็นการทำระยะสั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นก็
นะครับ
pattern คล้ายกันนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตัวของสผขออนุญาตไปที่สายของคุณเปิ้ลก่อนนะคะ
pattern คล้ายกัน
ขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะเข้ารับ Unique Engineering นะคะ
ได้ค่ะ
ขอเออแนวรับแนวต้านค่ะ
หนึ่งตัวค่ะ
ตัวไหนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแนวรับแนวต้านยูนิคสั้นๆนะคะ
จริงๆยูนิคเป็นตัวที่ดีนะครับในแง่ของเป็นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับซึ่งน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของโครงการภาครัฐแล้วก็ดูเทรนด์ระยะยาวของหุ้นยูนิคแล้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างสบายใจ
ค่ะ ค่ะ ยังเป็น uptrend นะคะ
จะเป็นยังเป็น uptrend ค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แนวรับจริงๆเนี่ยถ้าแนวรับระยะกลางยาวเลยเนี่ยอยู่แถวประมาณสิบเอ็ดบาทซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะลงมาขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ แนวต้านค่ะ
คิดว่าแนวนั่นนี่แนวรับระยะยาวนะครับแต่ถ้าเรามองแนวรับระยะสั้นเนี่ยผมว่าแนวตรงนี้น่าจะรับอยู่นะครับ
ค่ะ
แนวแถวประมาณสิบเอ็ดบาทห้าสิบน่าจะรับอยู่นะครับซึ่งสิบเอ็ดบาทเนี่ยเป็นแนวรับและสิบเอ็ดบาทเนี่ยเป็นจุด
ค่ะ
stop loss สำหรับยูนิคแนวต้านอยู่แถวประมาณสิบสองบาทห้าสิบครับ
ค่ะแนวต้านล่ะคะ ค่ะ
ทะลุได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปสิบสามบาทครับ
ค่ะ ขออนุญาตกลับมาดูปตทสผนิดนึงนะคะ
ปตทสผนี่เห็นได้ชัดมากเลยครับเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเทรนด์ขาลง
ค่ะสมมุติว่าราคาน้ำมันยังคงลงไปหลุด
นะครับ
สี่สิบสมมุตินะคะ
อืม
แล้วก็ consensus ก็กระหน่ำปรับเป้า
อืม ครับ
พลังงานกลุ่มนี้จะยังแบบ
อ่า สผสผเนี่ยชัดสุดชัดสุดตรงที่ว่ามันยังไม่ยังมีความอันตรายอยู่เพราะสผเนี่ยคือก๊าซธรรมชาติจะได้ผลกระทบโดยตรงที่สุดนะครับสังเกตให้ดีนะครับปตทสผเนี่ยเมื่อกี้เห็นปตทเห็น
กระหน่ำลงไหมคะ ค่ะ ค่ะ
พี ที จี ซี ดูเหมือนจะมีเทรนขาขึ้นระยะสั้น
คือเป็นเป็น pattern คล้ายๆกัน
เป็น pattern เหมือนขาขึ้นแต่ปตทสผแตกต่างตัวอื่นก็คือเป็นเทรนขาลงยังไม่ได้แตะยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นเลยก็คือพูดง่ายๆคือดูถ้าดูเทรนด์แล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นชัดเลยว่ามันยังไม่ไม่ยังเป็นบัวไม่พ้นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความอันตรายของตัวตัวปตทสผอยู่ว่ามันยังไม่ยังไม่ขึ้นมาจะทะลุแนวต้านตรงตรงที่เป็น trend line อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เราต้องระมัดระวังว่าถ้าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถยืนอยู่เหนือหนึ่งร้อยบาทได้นะครับอยู่หนึ่งร้อยบาทได้เนี่ยโอกาสที่จะลงไปทำลงมาโอ้โหนี่ถ้าย้อนกลับไปนานมากเลยนะครับที่เราจะเห็น new low ใหม่อีกรอบนึงเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ก็
low ใหม่คงโอ้โหยาวเลยอะ
ประมาณ
low ใหม่ในรอบหลายปีเลย
ค่ะ
นะครับมอง
เพราะฉะนั้นดูแล้ว pattern ก็อาจจะดูมีแนวโน้มที่จะลงต่อแบบนั้นนะคะ
ครับ อ่าคือถ้าถ้ามอง low เดิมผมว่าโอ้โหน่ากลัวมาก <laughs> เนี่ยฮะแถวเจ็ดสิบบาทเลย
ค่ะ
นะครับแถวเจ็ดสิบบาทเพราะฉะนั้นถ้าหลุดร้อยเนี่ยโอกาสที่จะลงไปเห็นเจ็ดสิบบาทมีความเป็นไปได้แล้วยิ่งถ้าน้ำมันลงไปแถวสามสิบเหรียญ per barrel เนี่ยแล้วก็โอกาสที่จะเห็นตรงนี้มีความเป็นไปได้นั่นหมายถึงว่าปตทเขาถือหุ้นปตทสผซึ่งก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนั่นจึงทำให้เรามีความรู้สึกว่าโดยเทรนด์ของภาพกลุ่มปตทเองเนี่ยยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
เราอยากจะให้ย้ายไปเล่นหุ้นกลุ่มอื่นก่อนพลังงานผมคิดว่าครึ่งปีแรกปีนี้อย่างน้อยก็ยังไม่เห็นเทรนด์ที่ดีนะครับ
ค่ะ คนที่ติดสูงๆอยู่ต้องทำไงคะ cut loss ออกไป
สวิช สวิตช์เท่านั้นเองฮะ
ต้องต้องตัดใจนะคะ
สวิตช์ไปหาจริงๆเราเราบอกให้สวิตช์มานานแล้วอันนี้อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าแล้วหลายๆคนก็เตือนเรื่องของราคาน้ำมันไปเยอะพอสมควรแล้วก็เตือนอีกรอบหนึ่งคราวนี้ถามว่าถ้าจะ
ค่ะ
cut loss จะบอกว่าอุ้ย cut loss จะไปซื้ออะไรแล้วก็ใช้ระบบสวิตช์นะฮะไปหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาน้ำมันแทนนะครับหรือหรือไปหุ้นกลุ่มรับเหมาก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีประมูลนะครับหรือจะไปหาหุ้นที่ปันผลดีๆก็ได้เพราะปีนี้หุ้นกลุ่มพลังงานปันผลจะไม่ดีปีที่แล้วเนี่ยปันผลดีแต่ปีนี้เฉยๆ
ค่ะ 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 สื่อสารก็ดีใช่ไหมคะ
ก็ไปหาสื่อสารก็ดีพวก InTouch Advance เองซึ่งเราเคยแนะนำเมื่อปลายปีที่แล้วก็เป็นตัวที่ยังดูน่าสนใจอยู่ในปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์จากรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณกวีและบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยได้ในรายการ Stop Loss ค่ะอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะช่วงนี้คุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหนมาเจอกัน Nation ที วี และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี ห้าแปด พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำรองที่นั่งผ่าน Facebook slash Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก แปด หนึ่ง สอง